สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้ ครูจะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องลักษณะภูมิอากาศทวีปอเมริกาใต้ ซึ่งเรื่องแรกที่เราจะพูดถึงก็คือเรื่องปัจจัยที่มีผลต่อลักษณะภูมิอากาศของทวีปอเมริกาใต้ จากที่เราได้เรียนในทวีปอเมริกาเหนือ ถ้านักเรียนยังจำเรื่องของลมมรสุมละติจูด ความสูงของพื้นที่ แล้วก็ปัจจัยในเรื่องอื่นๆนะฮะ นักเรียนก็จะเห็นได้ว่าในแผนที่เนี่ย มีการอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของปัจจัยต่างๆ ในประเด็นดังต่อไปนี้นะครับ ถ้านักเรียนสังเกตดูในแผนที่นักเรียนจะเห็นเส้นโค้งของแผนที่แล้วก็ระหว่างแผนที่จะมีระบุในเรื่องของอะไรฮะ ในเรื่องของละติจูด แล้วก็ในเรื่องของลองจิจูดนะฮะ ลองจิจูดนี่เป็นจุดจุดจุดที่ต่อๆกันนะ ละติจูดก็เช่นเดียวกัน แต่ว่าเมื่อมีการนำเส้นมาลากนะครับ ไปหากันนะครับ จะมีบริเวณที่เป็นเส้นนะ อย่างเช่นเส้นเมริเดียน เส้นขนานนะครับ คราวนี้ในเรื่องของละติจูดนะครับ อย่างที่เราทราบกันดีนะครับ ในตำแหน่งที่ตั้งนะฮะ ทวีปอเมริกาใต้อยู่ระหว่างละติจูด สิบสอง องศาเหนือ สิบสอง องศาเหนือนั่นแสดงว่าเหนือเส้นอะไรฮะ เหนือเส้นศูนย์สูตรนะครับ เหนือเส้นศูนย์สูตร เส้นศูนย์สูตรเป็นเส้นที่แบ่งซีกโลกเหนือและซีกโลกใต้ จนไปถึง ห้าสิบหก องศาใต้นะครับ ก็แสดงว่าอยู่ใต้อะไรฮะ ใต้เส้นศูนย์สูตรนั่นเองนะฮะ เพราะฉะนั้นปัจจัยในเรื่องของละติจูดเนี่ยจะทำให้เกิดสภาพภูมิอากาศที่แตกต่างกันไปอยู่ สอง สภาพภูมิอากาศก็คือ หนึ่ง เขตร้อน เขตร้อนก็คืออยู่ระหว่างเส้นศูนย์สูตรตรงนี้นะฮะ equator นะฮะ บริเวณประเทศเอกวาดอร์ ถ้ายังจำได้นะฮะ ประเทศเอกวาดอร์มีที่มานะ มีชื่อที่มาเหมือนกับมีรากศัพท์เดียวกับคำว่า equator ซึ่งหมายถึงเส้นศูนย์สูตรนะฮะ จนไปถึง ยี่สิบสามจุดห้า องศาใต้นะฮะ ก็คือบริเวณเส้นอะไรฮะ เส้น Tropic of Capricorn Tropic of Capricorn นะฮะ อันนี้ก็เลยทำให้อเมริกาใต้เนี่ยตั้งแต่ใต้เส้น Tropic of Capricorn เนี่ยลงไปจนถึงบริเวณ บริเวณเกาะฟอกแลนด์ เกาะเตราเดเฟโก บริเวณ ที่เป็นฟยอร์ดนะฮะ บริเวณทางตอนใต้ของทวีปเนี่ยมีสภาพอากาศอบอุ่นนะครับ ถ้าพูดแค่ที่ตั้งนะครับ อันนี้เรายังไม่ได้พูดถึงกระแสน้ำนะฮะ ส่วนความสูงของพื้นที่ อันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก เนื่องจากว่าความสูงของพื้นที่ในทวีปอเมริกาใต้ด้วยความที่ทวีปอเมริกาใต้มีแผ่นเปลือกโลกนัสกานะฮะ นัสกา นะครับ ซึ่ง อยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกนะฮะ มาเคลื่อนมา ชนกันกับแผ่นเปลือกโลกเซาท์อเมริกานะฮะ ก็คือแผ่นเปลือกโลกอเมริกาใต้ ทำให้บริเวณนี้นะฮะ เป็นยังไงฮะ เซาท์อเมริกา ทวีปอเมริกาใต้เนี่ยมีเทือกเขาที่ยาวที่สุดในโลกก็คือเทือกเขาแอนดิส ด้วยความที่เทือกเขาแอนดิสเนี่ยดันตัวขึ้นนะฮะ เป็นเทือกเขาที่สูงมากเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นบางแห่งนะฮะบนเทือกเขาแอนดิสซึ่งเป็นที่ราบสูงของภูเขาก็คือที่ราบสูงอันติปาโนนะ ที่ราบสูงอัลติปาโนหรือที่ราบสูง โบลิเวียนั่นเองนะฮะ จะมีที่ตั้ง นะครับ ของเมืองสำคัญอย่างเช่นโบโกตา ลาปัส แล้วก็กีโต ซึ่งเป็นเมืองหลวงของ สามประเทศในทวีปอเมริกาใต้ ครับคราวนี้เรามาดูในเรื่องของอุณหภูมิเฉลี่ยดีกว่านะฮะอันนี้ให้ให้นักเรียนเห็นภาพคร่าวๆนะครับว่า ปกติเนี่ยโบโกตานะครับเมืองหลวง เมืองหลวงที่สำคัญในทวีปอเมริกาใต้นะครับโบโกตาเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะฮะใน Google Map โบโกตานะครับ โบโกตาเป็นเมืองหลวงในประเทศโคลอมเบีย ถ้าเราคลิกลงไปดูเราจะเห็นได้ว่าละติจูดของโบโกตาเนี่ยอยู่ที่ สี่ องศาเหนือ ซึ่งปกติ สี่ องศาเหนือเนี่ยก็เป็นเขตร้อนใช่ไหมครับ สี่ องศาเหนือกับหกอ่ากับ เจ็ดสิบสี่ องศาตะวันตะวันอะไรฮะ ถ้าเราเรียนเห็นเลขลบในตัวนี้นะฮะ เห็นนักเรียนเห็นเลขลบไหมครับ สี่ กับลบเจ็ดสิบสี่ ลบเจ็ดสิบสี่ ก็คือทิศตะวันตะวันตกใช่ไหมฮะ คราวนี้เราจะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วถ้าแค่ละติจูดอย่างเดียวเนี่ยบริเวณโบโกตาจะเป็นบริเวณที่มีสภาพภูมิอากาศค่อนข้างที่จะร้อนชื้นเลยทีเดียวนะครับ มีปริมาณน้ำฝนเยอะ แต่เนื่องจากโบโกตาเนี่ยอยู่เป็นอยู่ในบริเวณที่เป็นแอ่งกระทะ ในบริเวณที่เป็นที่ราบสูงที่เป็นแอ่งกระทะที่อยู่บน ระหว่างเทือกเขาแอนดิส ถ้าเรามาดูในลักษณะภูมิประเทศหรือ terrain ใน Google Map เราก็จะเห็นได้ว่าโบโกตาเนี่ยมีเทือกเขาล้อมรอบเลยนะฮะ เป็นมีเทือกเขาล้อมรอบในบริเวณนี้นะฮะเพราะฉะนั้นโบโกตาก็เลยมีสภาพภูมิอากาศเฉลี่ยโดยรวมในช่วงเดือนต่างๆ เรามาดูช่วงซัมเมอร์นะฮะช่วงซัมเมอร์ของซีกโลกเหนือก็คือช่วงอะไรฮะช่วงฤดูร้อนของซีกโลกเหนือก็คือเริ่มประมาณปลายเดือนมิถุนายนจนถึงช่วงเดือน July ก็คือเดือนกรกฎาคมเนี่ยสภาพภูมิอากาศที่เขาเคยบันทึกไว้ได้สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบแปด องศา อยู่ที่ ยี่สิบแปด องศาในช่วงเดือนที่ร้อนนะ คราวนี้ เราจะเห็นได้ว่าอุณหภูมิเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ สิบเก้า องศาเซลเซียสเท่านั้น ส่วนอุณหภูมิที่เขาเป็นยังไง อุณหภูมิที่เขา daily mean daily mean หมายถึงว่ายังไง อ่าเฉลี่ยในแต่ละวันนักเรียนอ่ารู้จักค่า mean ใช่ไหมเวลาเราสอบนะฮะเราก็จะเห็นได้ว่าเออเราจะตก mean หรือเปล่าตก mean ก็คือว่าอ่าต่ำกว่าค่าอ่าเฉลี่ยในแต่ละวันนั่นเองนะฮะ สิบสี่จุดหก สิบสี่จุดหก องศาในเดือน July แล้วก็ สิบสี่จุดห้า องศาในเดือน June ก็คือเดือนอ่ามิถุนายนใช่ไหมฮะ ส่วนอุณหภูมิเฉลี่ยที่เขา บันทึกไว้นะครับในช่วงเดือนที่ร้อนที่สุดเนี่ยอยู่ที่ เก้าจุดห้า องศาเซลเซียสเห็นไหมฮะว่าเดือนที่ร้อนที่สุดเนี่ยยัง เก้าจุดห้า องศาเซลเซียสซึ่งในประเทศไทยเป็นยังไงในในฤดูร้อนในฤดูร้อนของไทยเนี่ยที่เราบันทึกไว้เนี่ยสี่สิบ องศาใช่ไหมฮะแต่ว่าของเขาจะประมาณ เก้า องศา ส่วนที่เขาเคยบันทึกไว้ที่ต่ำที่สุดก็คือ ศูนย์ องศานะฮะศูนย์กับ หนึ่งจุดหนึ่ง องศานะครับที่ต่ำที่สุดในเดือน อ่าในช่วงเดือนมิถุนายน ส่วนที่บันทึกได้ต่ำที่สุดที่เขาเคยบันทึกไว้ก็คือลบหนึ่งอ่าลบศูนย์จุดอ่าลบศูนย์จุดลบศูนย์จุดสามซึ่ง ศูนย์จุดสาม เนี่ย September หรือเดือนอ่า ขออภัยฮะ ขออภัยลบหนึ่งลบหนึ่งจุดห้าลบห้าจุดสองฮะในช่วงเฉลี่ยทั้งปีแล้วก็ในช่วง January ก็คือเดือนมกราคมเนี่ยอยู่ที่ลบ หนึ่งจุดห้า ทำไมถึงลบไปถึง หนึ่งจุดห้า ก็เนื่องจากว่าเดือนมกราคมของเขาเนี่ยเป็นช่วงฤดูหนาวเหมือนกับบ้านเราเลยเพราะว่าละติจูดที่ตั้งเนี่ยอยู่ในโซนร้อนเหมือนกันก็คืออยู่ระหว่างประมาณสี่องศาเหนืออ่าสี่องศาใต้เออสี่องศาเหนือของเขาอยู่สี่องศาเหนือส่วนเราอยู่ประมาณอ่าถ้าภาคใต้ก็ประมาณห้าองศาเหนือจนถึงอ่าถ้าเป็นจังหวัดเชียงรายก็ประมาณยี่สิบองศาเหนือนะฮะอันนี้พูดถึงละติจูดเนาะคราวนี้เราจะเห็นได้ว่าเพราะมีปริมาณหยาดน้ำฟ้าไม่ได้เยอะมากเพราะว่าเนื่องจากเป็นที่สูงนะฮะจะไม่เหมือนกับที่ราบในเขตร้อนชื้นทั่วไปนะฮะปริมาณหยาดน้ำฟ้าเฉลี่ยเนี่ยก็ไม่ได้สูงมากนะฮะคราวนี้เรามาดูอีกเมืองหนึ่งกีโต้นะฮะไปที่กีโต้กีโต้เป็นเมืองหลวงของประเทศเอกวาดอร์นะเราจะเห็นได้ว่ากีโต้เนี่ยก็เช่นเดียวกันอยู่บริเวณระหว่างภูเขาที่ราบสูงระหว่างภูเขานะครับถ้าเราจิ้มลงไปดูในช่วงซัมเมอร์เดือนนี้เป็นช่วงซัมเมอร์ของเขาเนาะเป็นช่วงฤดูร้อนเราจะเห็นได้ว่าอุณหภูมิอยู่ที่สิบสี่องศาเซลเซียสที่ตั้งอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดสอง ก็แสดงว่าอยู่ใกล้กับเส้นอยู่ตรงอะไรฮะอยู่ตรงศูนย์สูตรเลยใช่ไหมฮะอยู่ตรงศูนย์สูตรแต่ว่าอุณหภูมิกลับกลายเป็นว่าสิบสี่องศาเซลเซียสนะฮะครูคงไม่พูดไอ้ที่มัน record ไว้ทั้งหมดเนาะเดี๋ยวมันจะเว่นเวอร์กันไปคลิปนี้นะแล้วก็ไปที่เอลอัลโตโบลิเวียเอลอัลโตเนี่ยเป็นชื่อท่าอากาศยานแล้วก็เป็นชื่อโซนของเมืองในอ่าของอ่าเมืองหลวงของโบลิเวียก็คือเป็นส่วนหนึ่งของอ่าลาปัสนะฮะคราวนี้ลาปัสนะครับมีอุณหภูมิเฉลี่ยที่ค่อนข้างที่จะต่ำที่สุดกว่าเพื่อนเนื่องจากว่าด้วยความที่ลาปัสเนี่ยอยู่ละติจูดที่ค่อนข้างที่จะเยอะกว่านะครับเรามาดูตรงนี้ที่ record ได้เยอะที่สุดก็คือสิบสอง ลบสิบสององศาเซลเซียสลบสิบสององศาเซลเซียสในในหน้าร้อนแล้วก็ <laughs> เป็นยังไงฮะลบสิบสององศาเซลเซียสแสดงว่าต้องหนาวมากเลยใช่ไหมเออแต่แต่กลับกันกลายเป็นว่าหน้าร้อนเนี่ยบันทึกได้หนาวมากๆครับก็คือในช่วงหน้าร้อนแต่เราอย่าลืมว่าอ่าลาปัสเนี่ยเราไปดูดีกว่านะครับเอ๊ะทำไมทำไมในซีกโลกใต้อ่าอันนี้ขออภัยอ่ะอ่าอันนี้จำสลับกับเมื่อกี้ต้องขออภัยอ่าในลาปัสเนี่ยตั้งอยู่ในซีกโลกใต้แล้วขออภัยในซีกโลกใต้เนี่ยช่วงเดือนนะฮะเห็นไหมฮะขนาดครูอธิบายมาหลายคาบแล้วนะหลายหลายหลายรอบแล้วหมายถึงว่าสอนมาหลายปีเรื่องนี้ก็อาจจะต้องปรับจูนในเรื่องของที่ตั้งนิดนึงลาปัสเนี่ยถ้าเราจิ้มไปดูที่ตั้งเราจะเห็นได้ว่าลบสิบหกองศาใต้ซึ่งครูเคยอธิบายไปว่าลบสิบหกองศาใต้เนี่ยเป็นซีกโลกใต้ใช่ไหมคราวนี้ซีกโลกใต้เนี่ยเขาจะสลับกับซีกโลกเหนือคือว่าในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยซีกโลกเหนือเป็นเริ่มเข้าสู่ฤดูร้อนซีกโลกใต้จะเป็นฤดูหนาวเพราะฉะนั้นลาปัสเนี่ยอยู่ในซีกโลกใต้ใช่ไหมซีกโลกใต้ก็เลยกลายเป็นว่า อ่าลาปัสนี่เป็นเมืองหลวงที่เป็นยังไง เป็นเมืองหลวงที่ อ่าฤดูหนาวอยู่ในช่วงเดือนมิถุนายนจะต่างกับกีโตแล้วก็โบโกตาเมื่อกี้ซึ่งอยู่ในซีกโลกเหนือแล้วก็ใกล้กับศูนย์สูตรพอดีเป๊ะเลยนะครับ อ่าจะสลับกันเนาะอันนี้น่าจะเข้าใจได้ไม่ยากนะครับคราวนี้เราจะเห็นได้ว่าเอลอัลโตเนี่ยเป็นท่าอากาศยานที่ยื่นออกมาตรงนี้แล้วก็ลาปัสก็เป็นเมืองหลวงที่มีขนาดค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ คราวนี้ไปลาปัสจะเจออะไรก็จะเจอรถกระเช้าลอยฟ้าเพราะว่าอะไรเพราะว่าความสูงเนี่ยมันไต่ระดับขึ้นไปขึ้นไปอย่างนี้นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าจะทำ ระบบขนส่งสาธารณะที่เป็นแบบว่าในแนวระดับในแนวราบอย่างเงี้ยแบบรถไฟใต้ดินหรือรถไฟยกระดับแบบรถไฟฟ้า บี ที เอส บ้านเราก็คงจะทำไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่าเนื่องจากว่าสภาพภูมิประเทศไม่ได้เอื้ออำนวยนะฮะเป็นที่สูงก็ต้องใช้รถกระเช้า ปัจจัยที่หนึ่งปัจจัยที่สำคัญที่อธิบายเป็นเมื่อสักครู่มีตำแหน่งที่ตั้งตามละติจูด แล้วก็เรื่องของความสูงของพื้นที่ นะครับอันนี้อาจจะไม่ได้อิงตามหนังสือใครที่อยากดูหนังสือก็ดูได้ในหน้าที่สองร้อยสี่สิบสามนะครับคราวนี้ทิศทางของลมประจำถ้านักเรียนยังจำได้ทิศทางของลมประจำเนี่ยมีลมตะวันออกเฉียงเหนือลมค้าตะวันออกเฉียงเหนือเคยอธิบายไปแล้วในอเมริกาเหนือว่าเนื่องจากว่า ลมค้าเนี่ยคือลมที่พาไปค้าขายนะครับในในศตวรรษที่สิบห้าเนี่ยพวกชาวสเปนแล้วก็ชาวโปรตุเกสเนี่ยเริ่มมีการค้นพบโลกใหม่นะคริสโตเฟอร์โคลัมบัสนะฮะแล้วก็ใครอีกคริสโตเฟอร์โคลัมบัสเนี่ยจริงๆเป็นคนอิตาลีนะฮะแต่มาเติบใหญ่ใน ในรัชสมัยในในอะไรในราชสำนักของสเปนใช่ไหมถ้าเราไปศึกษาดูเราก็จะเห็นได้ว่าเป็นอย่างนั้นใช่ไหมคราวนี้ฤดูหนาวนะฮะ ฤดูร้อนเนี่ยช่างหัวมันนะ <laughs> ไม่เป็นไรคราวนี้เรามาดูลมประจำแบบคร่าวๆแล้วกันเพราะว่าถ้าอธิบายเยอะนักเรียนก็จะก็จะงง มาที่ลมตะวันออกเฉียงเหนือ แล้วก็ลมตะวันออกเฉียงใต้ ลมพัดเข้าหาเส้นศูนย์สูตรอธิบายง่ายลมพัดเข้าหาเส้นศูนย์สูตรพอถึงบริเวณสามสิบองศาใต้บริเวณนี้เขาจะเรียกว่า horse latitude ถ้านักเรียนยังจำได้เรื่อง horse latitude จะเป็นบริเวณที่ลมสงบนะฮะ แล้วบริเวณนี้จะเองพอลมสงบปุ๊บเรือก็จะเป็นไงเรือโดยสารเมื่อก่อนไม่มีเรือกลไฟนะฮะแล้วก็ไม่มีเรือที่ใช้น้ำมันนะฮะเพราะฉะนั้น เรือเนี่ยจะต้องใช้ลมในการเดินทางเป็นหลักนะครับ horse latitude เนี่ยเราจะต้องทิ้งม้าลงทะเลตรงนี้เพราะฉะนั้นเมื่อทิ้งม้าลงทะเลเรือก็จะเป็นยังไงน้ำหนักเบาขึ้นก็จะเดินทางไปได้ต่อโดยไม่ใช้แรงงานคนมากนักนะฮะคือเรือในอดีตเนี่ยต้องพายงัดพายงัดกันอย่างเดียวนะฮะ <laughs> ใช้ใช้แรงงานคนนะครับแล้วก็ใช้ลมในการช่วยที่จะ พัดพาไปนะครับคราวนี้ บริเวณ horse latitude ลงไปเนี่ยลมจะพัดไปทางตะวันตกครับ พอลมพัดไปทางตะวันตก แล้วก็พัดเข้าหาเส้นศูนย์สูตรนะครับบริเวณนี้ก็เลยไม่มีลม ก็เลยทำให้บริเวณนี้มักจะกลายเป็นทะเลทรายของโลกนะครับมักจะกลายเป็นทะเลทรายอยู่เสมอนะครับ อ่าคราวนี้เรามาดูดีกว่าตรงนี้ลมค้าตะวันออกเฉียงเหนือพัดจากแอตแลนติกนะ ลมค้าทั้งสองลมเนี่ยพัดจากแอตแลนติก เนาะ อ่าเดี๋ยวเราขีดนิดนึงลมค้าตะวันออกเฉียงเหนือพัดจากแอตแลนติก ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดจากแอตแลนติก เข้าสู่ชายฝั่งด้านตะวันออกของทวีปก็คือบริเวณนี้อ่าชืดชืดพัดเข้ามาแบบนี้นะฮะพัดเข้ามาแบบนี้ เพราะฉะนั้นบริเวณนี้ก็จะกลายเป็นบริเวณที่เรียกว่าหน้าเขา เพราะว่าหลังเพราะว่าภูเขาอยู่บริเวณตะวันตกก็คือเทือกเขาแอนดิสนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นิดนึง ศูนย์อ่าบริเวณอ่าสิบสอง องศาเหนืออ่าสิบสอง องศาเหนือ ถึงประมาณประมาณ สามสิบ องศาใต้เนี่ยจะเป็นบริเวณหน้าเขาคือทางตะวันออก ส่วนลมตะวันตก เฉียงเหนือนะตะวันตกเฉียงเหนือพัดพาความชื้นจากมหาสมุทรแปซิฟิกเข้าด้านตะวันตกก็คือลมตะวันตกเมื่อกี้นี่แหละครับบริเวณ สามสิบ องศาใต้ลงมาเนี่ยบริเวณนี้จะกลายเป็นบริเวณหน้าเขาบริเวณหน้าเขาจะอยู่ฝั่งตะวันตกก็คือฝั่งมหาสมุทร แปซิฟิกนะฮะอันนี้อาจจะจำเยอะกว่าอเมริกาเหนือนิดนึงเนาะนะครับ อ่าอันนี้กูเขียนไว้แล้วนะครับสิบสององศาเหนือถึงสามสิบองศาใต้หน้าเขาอยู่ที่บริเวณอ่าฝั่งตะวันออกก็คือลมมาจากแอตแลนติกนะครับบริเวณหลังเขาก็คือบริเวณที่เป็น ชายฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิกเพราะฉะนั้นบริเวณนี้ก็จะเกิดทะเลทรายอาตากามานะครับเป็นส่วนบริเวณหน้าเขาก็จะเกิดลุ่มแม่น้ำแอมะซอนหรือแอมะซอนนะฮะในภาษาโปรตุเกสนะฮะ ส่วนบริเวณสามสิบองศาใต้จนถึงห้าสิบห้าองศาใต้เราจะเห็นได้ว่าลมมาจากทางแปซิฟิกนะครับบริเวณหน้าเขาก็จะเป็นบริเวณที่มีภูมิอากาศแบบเมดิเตอร์เรเนียนส่วนบริเวณหลังเขาก็จะเป็นบริเวณที่มีภูมิอากาศแบบทุ่งหญ้ากึ่งทะเลทรายก็คือบริเวณทะเลทรายปาตาโกเนียแล้วก็ที่ราบสูงปาตาโกเนียแต่บริเวณทะเลทรายนี้จะเป็นบริเวณทะเลทรายที่เป็นเขตอบอุ่นเพราะฉะนั้น อุณหภูมิในฤดูหนาวบางทีก็จะมีความหนาวเย็นนะครับอันนี้อธิบายแบบคร่าวๆเนาะเพื่อที่จะได้ทำใบงานนะครับ อ่า อันนี้สรุปการวางตัวของในเทือกเขาลมตะวันตกเฉียงเหนือพัดเข้ามาพัดเข้ามานะครับตรงนี้แล้วก็ลมตะวันออกเฉียงเหนือ แล้วก็ลมตะวันออกเฉียงอ่าลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดเข้ามา ขออภัยครับลมตะวันออกเฉียงเหนือเข้ามาเข้ามาตรงนี้อ่าทำให้บริเวณนี้นะครับเป็นหน้าเขา มาทางตะวันตกก่อนอันนี้ในสไลด์มาทางตะวันตกก่อนส่วนตรงนี้ตะวันออกเฉียงเหนือกับตะวันออกเฉียงใต้พัดเข้าหาเส้นอะไรเส้นศูนย์สูตรกลายเป็นว่าบริเวณนี้เป็นไงเป็นบริเวณหน้าเขาเพราะฉะนั้นในอเมริกาใต้คนก็มาตั้งถิ่นฐานบริเวณชายฝั่งตะวันออกของประเทศบราซิลบริเวณประเทศอ่าบริเวณชายฝั่งตะวันออกของประเทศอุรุกวัยแล้วก็บริเวณอ่ากรุงบัวโนสไอเรสของประเทศอาร์เจนตินาเพราะฉะนั้นเมืองใหญ่ก็จะอยู่ทางตะวันออกไม่ว่าจะเป็นบราซิเลียนริโอเดจาเนโรเซาเปาโลมอนเตวิดีโอหรือว่าอะไรนะ <laughs> นึกนึกอ่ะที่ติดมอนเตวิดีโอคืออะไรก็คือบัวโนสไอเรสนะครับโอเคเนาะอันนี้ถ้าเราดูก็จะเข้าใจได้ไม่ยากนะคราวนี้ มีแต่ลมถ้าไม่มีน้ำ หรือถ้ามีลมแล้วมีน้ำเป็นน้ำเย็นนักเรียนคิดว่าฝนจะตกไหมฝนตกไม่ได้ครับถ้าเป็นน้ำเย็นเพราะฉะนั้น บริเวณที่มีความชุ่มชื้นเมื่อสักครู่นี้ที่เรากล่าวไป มีกระแสน้ำอุ่นพอดีด้วยความโชคดีของบริเวณนี้ที่กระแสน้ำอุ่นบราซิลแล้วก็กระแสน้ำอุ่นศูนย์สูตรพัดมาทางตะวันออกประกอบกับลมค้าตะวันออกเฉียงเหนือและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดเข้าหาทางตะวันออกทำให้บริเวณนี้เกิดฝนตกเนื่องจากลมพัดกระแสน้ำอุ่นเข้าสู่ชายฝั่ง ส่วนทางตะวันตกกระแสน้ำเย็นเปรูหรือกระแสน้ำเย็นฮัมโบอันเดียวกันนะฮัมโบ พัดมาทางนี้นะกระแสน้ำเย็นมาทางนี้พัดเข้ามากระแสน้ำเย็นเปรูพัดขึ้นมาทางนี้อ่ามันไหลขึ้นมานี้ขอไปใช้คำว่าไหลเนาะมันไหลขึ้นมาทางนี้แล้วก็มีลมตะวันอ่าตะวันตก อ่าลมตะวันตกเฉียงเหนือพัดลงมาทางนี้ทำให้บริเวณนี้ชายฝั่งตะวันตกมีความแห้งแล้ง นะครับมีความแห้งแล้งเนื่องจากว่าเป็นยังไงเนื่องจากว่ามีกระแสน้ำเย็นแต่ว่าบริเวณนี้ที่มีอ่าความชื้นอยู่บ้างก็เนื่องจากว่าบริเวณนี้นะฮะบริเวณที่มีเป็นอ่าเมดิเตอร์เรเนียนที่ครูอธิบายเมื่อกี้เนี่ยเมดิเตอร์เรเนียน เนื่องจากว่าบริเวณนี้เนี่ย มันเป็นบริเวณอ่า เป็นบริเวณหน้าเขา นะครับเป็นบริเวณหน้าเขาแล้ว ลมพัดเข้ามาทางนี้แล้วลมตรงเนี้ยนะฮะก็พัดพัดเข้ามาอยู่บ้างพัดเข้ามาอยู่บ้างพัดเข้ามาก็ทำให้บริเวณเนี้ยได้รับความชื้นอยู่บ้างบริเวณนี้ก็เลยเป็นเมดิเตอร์เรเนียนอยู่นิดหนึ่งนิดเดียวเท่านั้นนะครับ อ่ากระแสน้ำก็ทำให้เกิดความอบอุ่นแล้วก็ความแห้งแล้งดังนี้นะฮะกระแสน้ำอุ่นแคริบเบียนหรือน้ำอุ่นศูนย์สูตรอันเดียวกันนะเพราะว่าพัดเข้าไปหาบริเวณแคริบเบียนแล้วก็พัดเข้าหาศูนย์สูตร แล้วก็อันนี้พัดมาทางอ่าบราซิลก็เรียกว่ากระแสน้ำอุ่นบราซิล ส่วนนี้พัดมาทางเกาะฟอกแลนด์เกาะฟอกแลนด์ที่เป็นอ่าดินแดนพ้นทะเลของอ่าสหราชอาณาจักรนะฟอกแลนด์แล้วนี่ก็เป็นเปรูหรือฮัมโบนะฮะก็ทำให้เกิดความแห้งแล้งนั่นเอง วันนี้ก็จะกลายเป็นทะเลทรายแล้วก็เป็นทะเลทรายปาตาโกเนีย ปาตาโกเนีย ส่วนนี้ก็เป็นทะเลทรายอาตากามา เห็นไหมฮะ นอกจากลมแล้วนอกจากการวางตัวของเทือกเขาแล้วที่สำคัญก็คือกระแสน้ำนะ ระยะใกล้ไกลจากทางทะเลอ่ะถ้านักเรียนดูในหนังสือเราอาจจะไม่ได้พูดตัวถึงทั้งหมดใช่ไหมฮะได้รับความชื้นจากลมมากน้อยก็แล้วแต่ว่าบริเวณนั้นจะอยู่ใกล้หรือไกลในบริเวณที่เป็นทะเลใช่ไหมพายุหมุนเขตร้อนอันนี้เราพูดในหนังสือตามหนังสือเลยเนาะพายุหมุนเขตร้อนในหน้าที่สองสี่สี่นักเรียนจะเห็นได้ว่า บริเวณที่อยู่ใกล้กับทะเลแคริบเบียนหรือถ้านักเรียนยังจำเรื่องของ ไอ ซี ที แซด ได้ ไอ ซี ที แซด คืออะไร ไอ ซี ที แซด หรือ International เอ่อ Intertropical Convergence Zone นะ ไอ ซี ที แซด เนี่ย มันจะเคลื่อนที่นะครับเราดูแมปนี้เราก็จะเห็นได้ว่า ไอ ซี ที แซด จะเคลื่อนที่แค่ ช่วงสั้นๆในบริเวณใกล้กับเส้นศูนย์สูตรเคลื่อนขึ้นไปทางตอนเหนือในช่วงเดือนตุลาเดือนกรกฎาคมเคลื่อนลงมาทางตอนใต้ในช่วงเดือน January หรือช่วงเดือน มกราคมเคลื่อนไปสุดแค่นั้นนะฮะอันนี้หมายถึงบริเวณที่เคลื่อนไปสูงที่สุดแล้วก็ต่ำที่สุด ตัวนี้เป็นตัวที่ทำให้เกิดมรสุมนะครับตัวนี้เป็นตัวที่ทำให้เกิดลมต่างๆเพราะฉะนั้นในบริเวณศูนย์สูตรเนี่ยมักจะมีพายุหมุนเขตร้อน พายุหมุนในทะเลแคริบเบียนเรียกว่าพายุอะไรจำได้ไหมพายุเฮอริเคนนะครับพายุเฮอริเคนถ้าเกิดในบริเวณอ่าวไทยบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกก็จะเรียกว่าพายุ หมุนเขตร้อนที่เรียกว่าพายุไต้ฝุ่นถ้าเกิดในมหาสมุทรอินเดียก็เรียกว่าพายุหมุนเขตร้อนที่เรียกว่าไซโคลนและถ้าเกิดในออสเตรเลียโอเชียเนียก็เรียกว่าวิลลี่วิลลี่ อ่าโอเคคราวนี้เราไปดูใบงานที่ สองจุดหนึ่งนิดนึงก่อนที่จะจบว่า สองจุดสอง ขออภัยนะใบงานที่ สองจุดสอง นะ เดี๋ยวครูขออนุญาตหาใบงานแป๊บนึงอันนี้ครูเขียนไว้แล้ว อ่านักเรียนอาจจะดูตามนี้ก็ได้เราจะเห็นได้ว่ามีการกำหนดคำมาให้นะฮะพื้นที่ด้านตะวันตกของอเมริกาใต้อาตากามามีพื้นที่อยู่ติดชายฝั่งทะเลทำให้เกิดเกิดจากอะไรนะฮะ ส่วนอันนี้นักเรียนจะเห็นได้ว่าบริเวณหน้าเขาเนี่ยคือบริเวณทิศทางลมมาทางนี้แสดงว่า อ่าบริเวณนี้เป็นบริเวณที่เป็นหน้าเขานะ ส่วนบริเวณนี้เป็นบริเวณที่เป็นหลังเขาเกิดอะไรขึ้น อันนี้พิมพ์ตกนิดนึงอธิบายเนาะนักเรียนอธิบายตามความเข้าใจได้เลยนะฮะ ส่วนในหน้านี้ ให้นักเรียนลองทำดูอาจจะยังไม่ต้องเสร็จก็ได้นักเรียนลองทำดูนะฮะหน้านี้ว่า เพราะการวางตัวของแนวเทือกเขาเนี่ยส่งผลยังไงต่อสภาพภูมิอากาศในอเมริกาใต้ นะครับแล้วก็หากสลับฝั่งสมมติเราเอาแอนดิสมาไว้นี่จะเกิดอะไรขึ้น ชายฝั่งตะวันตกมีอากาศแห้งแล้งทั้งนั้นที่อยู่ใกล้ทะเลเพราะอะไรมีกระแสน้ำอะไรแล้วก็มีลมอะไร บริเวณแอมะซอนเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำขนาดใหญ่เพราะว่าอะไร นะครับแล้วก็ บริเวณทางตอนใต้เป็นฟยอร์ดนะครับเป็นจริงไหม แล้วฟยอร์ดเนี่ยเหมาะแก่การทำอะไรนักเรียนก็ลองตอบดูวันนี้น่าจะ ให้ทำแค่สองหน้านะครับทำสองหน้าเดี๋ยวเราก็จะได้มาต่อในคาบหน้านะครับวันนี้ก็ประมาณนี้เป็นคลิปที่ไม่ยาวมากสั้นๆนะครับในเรื่องของปัจจัยที่ส่งผลต่อสภาพภูมิอากาศก็เจอกันข้างหน้าสวัสดีครับ